มีลูกปลาค่อฝูงนึงเลยครับอยู่หนองนาพ่อน้อยนี่ หลังนี่คือสีติงติงพี่น้องเลี้ยวไป โอ้เกี่ยวก่อเขาตัวนี้ อย่าเฝ้าดินอย่าเฝ้าดินต้นเขาโอ้โห นี่ห้อยอุ้ย ต้นเขาละหาดว่ะบรรยากาศเย็นสบายครับตามท้องไร่ท้องนาเขาเขียวงามดีครับพี่น้องโอ้ย แก่กับแก่กับ โอ้ตัวงามพี่น้องตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ่อน้อยซอยเดิมว่าเราออกมาเสื้อเบ็ดครับมื้อนี้ เสื้อเบ็ดขันครับ เดี๋ยวเหยื่อเขาเบิ่งกันได้อพี่น้อง มื้อนี้ว่าเรามาลองเหยื่อปลาหมึกครับ จักเราได้ผลจังมีแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเหยื่อเขาเบิ่งก่อนครับ ซอยมาอย่างดีได้ครับพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกน้อยครับปลาหมึกแห้งเขานี่ละ ตัวใหญ่กว่าปูมือจักหน่อยนี่ละครับ ก็มาฝานเป็นชิ้นน้อยๆแล้วโอ้ถงหาดซ้ำพี่น้องใครอยู่ได้ถงซ้อนอยู่ เสื้อเบ็ดเนี่ยปลาหมึกครับมัน นี่แหละครับเตรียมเสื้อไปตลอด หน้าพ่อน้อยแหละครับแถวนี้แหละครับออมแอมดอกนี้แหละครับหน้าพี่น้องข้างๆนำเนี่ย เสื้อง่ายถ้าได้ครับเนี่ยปลาหมึก แต่ว่าจักละกินมีกินแล้วครับมัน ยังโหปีอยู่ ปกติก็ เดินกันยาอ้อมกินดี มาเริ่มสีแดดๆหน่อยเกาะแบบนี้แหละครับ อ่ะว่าแล้วก็เตรียมเสื้อแล้วได้ครับพี่น้องบาทนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ จะ4 โมงแรงแล้วล่ะครับ เสื้อยามจักรอบกันละกลับเข้าบ้านแล้วครับหาพอได้อยู่ได้กิน บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง แดดแอมแซมโอ้แดดขนาดได้ครับมื้อนี้แดดฮ้อนครับ นี่ ปักให้พี่น้องเบิ่งจากหลังก่อน เอาเบ็ดมาประมาณ50หลังนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ปูได้ปลาบ่ยังลองเบิ่งกันนะสนะ ท่านี้คือเป็นตะปลาขึ้นมาดีอยู่นี่ น้ำก็สีจะขุ่นจังหน่อย เอาแถวสีตื้นๆนี่แหละครับพี่น้องมีเอาเลิกกันดอก ฮะ เสื้อสีต่ำๆจังหน่อยครับพี่น้อง เนื้อปลาหมึกครับมื้อนี้ แล้วจังทารุ่นเด้อครับ ป่านนี้พ่อน้อยละเสื้อซะก่อน เหลือหลังนึงครับพี่น้องนี่ ว่าละปักไว้ห้องสายหนองสองห้องนี่แหละครับ ปลาคือบอนดีแต่สายนี่นะ จักปลาน้อยปลาใหญ่ดอก เห็นบอนใหญ่บอนน้อยเนี่ยปะปนเดียวครับ ก็น่าห้ามมากินเถอะ ปักไว้นี่แหละครับพี่น้อง ปลาหมึกกินตื้นๆดอกครับ มีค่อยกินเลิก ตามพ่อน้อยเคยเสิร์ชแต่เก่าวะ แต่ว่า มื้อนี้จักละเป็นเอาเลยล่ะครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ ถ้าลุ้นนำกันเด้อครับ โอ้ ตัวนี้บอนใหญ่ ตัวนี้ปลาไปเลยวะ ปีโลด มีดุกกับคอระวังยาครับพี่น้อง เสิร์ฟไว้ ตามเพื่อนาครับ มันนี่เป็นส่วนมาก เสิร์ฟอยู่ด้วยหนองสองหลังบ่ครับ ลองเบิ่งกันนะสนะ นี่แหละหลังนึงครับพี่น้อง ฮะ ปานี้ทารุ่นเด้อครับพี่น้อง เศร้าพักคือมันกินเบ็ดจักหน่อยก่อนครับ แดดอ่อนๆ ยังหลักยามครับบาดนี้ ยามแล้วก็ละกู้มือพร้อมเลยเด้ครับ รอบเดียวครับ เสียบเหยื่อครั้งเดียวแล้วก็ยามแล้วก็เก็บมือพร้อมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแน่แล้วเด้ครับพี่น้อง ป่านนี้ก็เราได้เริ่มยามเบ็ดแล้วครับป่านนี้ ยามแล้วก็ละฮื้อไปพร้อมเลยเด้ครับพี่น้อง สอบแล้วก็ละพอดีมืด พอดีค่ำพอดีมืดแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ 5 โมงกว่าแล้วครับ คือ 6 โมงแล้วครับ แต่เงินจะตกขี้ดินแล้วครับ อ่ะ ยามเบ็ดนำกันเด้อครับพี่น้อง ถ้าลุ้นนำเดียว แต่ว่าหลังนี้มีคือดอกครับนี่ เบิ่งละนิ่งๆ ปลาก็คือบอนอยู่กลางเฮือนาพุ้นละครับ ได้ยินเสียงบอนอยู่สองสามเทื่อ มันคือมีมากินเบ็ด ให้มันกินอยู่บ่ โอ้ มันลอยกินจนร้อนอยู่นี่ ร้อนครับหลังนี่มีถือ ถ้าลุ้นหลังนาเด้อครับพี่น้อง เสิร์ฟเบ็ดตามท่งไฮ่ท่งนาครับมื้อนี้หาอยู่หากิน หาพอได้เสิร์ฟแลงซะเนาะ ฝนก็มีตกหลายมื้อแล้วล่ะครับ ว่ามีตกก็ตกน้อยนึงครับมื้อนี้ ประมาณเคยจะพออาทิตย์แล้วล่ะครับ ฝนมีตก เกาะเบ็ดเสือนี่คือเกาะหญ้าแท้พี่น้อง บาดนี้ โอ้ ปลาซิวบอนยุบๆอยู่ครับพี่น้อง อยู่หนองนานี่แหละครับ ปลาซิวน้อย กำลังออกแม่แพร่ลูก มีลูกปลาค่อฝูงนึงเลยครับ อยู่หนองนาพ่อน้อยนี่ จักอยู่มุมเลอบุมนี่ มันเห็นหยาบหยาบอยู่ เมื่อมากับลูกเขยนะ มื้อนี้จักเพิ่นอยู่มุมเลอนี่ มีเห็นมื้อนี้ คือแม่นอยู่พีบ่ ใหญ่เติบแล้วบ่นี่ แม่นอีหลีตัวนั้น เลี้ยวลงไปเป็นฟองเป็นฟอง ยุ่มยำยุ่มยำครับพี่น้อง ใหญ่แล้วบาดนี้ หาไม่ได้ลงไปเคอดอกครับ ใหญ่ละ พอดีไม่ได้หาปลามาปล่อยเนี่ยครับ ถ้ามันยังมืดคู่โตอยู่นี่นี่ โอ้ย นี่มันธรรมดาครับพี่น้อง แต่มันก็โตไปโตอยู่โตมาครับ หลังนี้เป็นอะไรเนาะ หลังนี้ก็คือคันเบ็ดแห้งแท้ล่ะ พอแต่มีร้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาคือมีกินเบ็ดเนาะ เหยื่อยังคือเก่าครับ ปลาหมึก นะ ค่ำละ ละหื้อแล้วล่ะครับพี่น้อง โอ้ เสียงบอนกึบอยู่กลางป่าเขานะ มันปลาเลี้ยงลูกตัวนั้นล่ะคือ ปกติปลาเลี้ยงลูกมีค่อยกินเบ็ดล่ะครับ แต่พ่อน้อยเซอร์มาเห็นถือเทื่อเดียวครับ อยู่มองหันแหละ ก็เลยปลดปล่อย ให้มันเลี้ยงลูกซะก่อนซะเนาะ โอ้ ยุงน้อยบ่นี่พุ่นนะ บินยาวยิวยาวยิว หลังนี้คือสิติงๆ พี่น้อง เลี้ยวไป ดึงอยู่ได้วางยาหั่น มันหลุดแล้วบ่ คือมีจัดบ่นึง เอาอยู่ เอาอยู่ ถืออยู่ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย เอาแล้ว เอาแล้วนั่น โอ้ ปลาค่อน้อยใหม่ตัวนี้ มีแม่นปลาเก่าเด้พี่น้อง ปลาใหม่ ตัวขาวลาก ตัวพอดีงามๆ นี่แหละครับ ปลาค่อน้อยครับ ตัวหนึ่งแล้วเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ ละปลดเฮาหมงแล้วครับ บาดนี้ ปลดเสื้อหมงเรียบร้อยได้ครับพี่น้อง บาดนี้ลุ้นต่อครับ เสื้อห่างจักหน่อยครับพี่น้อง เสื้อไกลเดียวอยู่ ทำเลมองเลยมีคือกับมีเสื้อครับ โอ้ย ห่างปานนี้บ่ล่ะ โอ้ ปี้ คือบ่ คือมิดสมอยอยู่เนาะพี่น้อง คือมีดึงว่ะ <coughs> โอ้ มีถือครับหลังนี้ก็ได้ ถ้าลุ้นหลังหน้าเด้อครับพี่น้อง โอ้ ยามมา 10 กว่าหลังได้พี่น้อง ก็เห็นปลาค่อน้อยตัวเดียว ลุ้นต่อครับ เลี้ยวไปหลังนี้ว่ามันเห็นน้ำสีติ่งๆ ซั่นดอกพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นเด้อ ถืกปลาไปเลยเนาะนี่ นี่ครับ โอ้ เกี่ยวกอเข้าตัวนี้ไหม ลูดให้ยังเนาะ ตอนนั้นเห็นน้ำเพิงวาบๆ อยู่เด้ แล้วได้คอยปลดแล้วพี่น้องนี่ เกี่ยวกอเข้า ถืกอยู่เด้นี่ เอา ยังละโป่งขึ้นใหม่ดอก ปลาไปเลยวะ โอ้โห อย่าเฝ้าดิน อย่าเฝ้าดิน ต้นเขาละบุญ โอ้โห นี่ โอ้ย อุ้ย ต้นเขาละหาดว่ะ หญ้าดิน พ่อน้อยกำลังคอยปลดอยู่ครับ โอ้ย คือยากเข้าเลยแต่ละ กำลังเมยออกมาพี่น้อง ปลดกำลังจะได้พอดีตามโดนห้อย ยังบ่ล่ะ โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ เอาแล้วบาดนี้ เอาแล้ว อุ๊บ นี่ มา ปลาค่อพี่น้องบาดนี้ ตัวงามอยู่ตัวนี้ โอ้ ได้การอยู่เว้ย พุ้นนะ ตัวขาวอากลาก กินเหยื่อปลาหมึกครับพี่น้อง ซื้อเหยื่อปลาหมึก ตัวที่สองแล้วครับนี่ โอ้ ว่าแม่นละมีถืกอีกแล้วสนอ ดำมายามมาคือ 20 หลังละ อันก็เห็นอีกนี่แหละครับ เอา ถ้าลุ้นต่อได้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเราปลดเสื้อหมงเสื้อคองก่อนครับบาดนี้ เสียงนกตุ้งครับพี่น้อง แต่ว่าหลังนี้เห็นดินนี่ได้ครับ บางอย่างจักยังมียัง เสียงนกตุ้งฮ้องปึ้งปึ้งอยู่ ยังบ่เนาะนี่ คือเงียบ โอ้ ยัง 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 ปลาค่อน้อยพองามๆ นี่แหละครับพี่น้อง นี่ โอ้ เหยื่อปลาหมึกได้การอยู่นี่ สามแล้วเด้ครับพี่น้อง ปลาค่อใหม่ โอ้ ตัวขาวงามแต่ว่า พุ้นนะ ตัวมีใหญ่ดอกครับ งามครับ ปลาใหม่ เสื้อตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ มื้อนี้เหยื่อปลาหมึกครับ เดี๋ยวปลดเสื้อหมงก่อนเด้อครับพี่น้อง เฮาหมงเรียบร้อยได้ครับพี่น้อง ลุ้นต่อครับ เพราะว่าอยู่แจนั้นดินตามๆ จักละยังมียัง พอดีปลดปลาบางอย่าง เดี๋ยวหื้อหลังนี้ก่อนครับ เห็นน้ำฟงพากโลด ว่าถืกแล้วละมาว่าแจนั้น หลังนี้มีถืกครับพี่น้อง พุ้นละครับ อยู่แจข้างหน้าพุ้นละครับ เอา ถ้าไปลุ้นนำกันเด้อครับ ยังบ่เนาะ เห็นแต่น้ำฟงพักโลด ปลาไปเลยเนาะพี่น้อง ส่วนมากเป็นปลาค่อดอกครับ กินเหยื่อปลาหมึกนี่ ยังอยู่ ยังอยู่ ติงอยู่ครับนี่ ขี้ดินทามถอนหญ้าจังหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย แก่กลับ แก่กลับ โอ้ ตัวงามพี่น้องตัวนี้ โอ้ ตัวปลาไหม พูดนะ มีแต่ตัวขาวๆ งามๆ ครับพี่น้อง โอ้ ได้การ ได้การ ตัวที่สี่แล้วครับเนี่ย ปลาค่อทุ่งนาครับ อ่ะ เดี๋ยวเราปลดเฮาหมงกันเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ นี่ครับพี่น้อง เอาเฮาหมงเรียบร้อยได้ครับ สี่ตัวแล้วครับ ปลาค่อน้อยทุ่งนางามๆ เลยครับพี่น้องพุ่นนะ ตัวพวกงามๆ นี่แหละครับ มีแม่นยางใหญ่ครับพี่น้อง อ่ะ ถ้าลุ้นต่อเด้อครับ หลังนี้เห็นเกี่ยวหญ้าเป็นผู้ยุอยู่ครับพี่น้อง ยังบ่เนาะ เดี๋ยวถอนคันก่อนเด้อครับพี่น้อง โอ้ ยัง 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 ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ โอ้ นึกว่ามียังเสียแล้ว โต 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 เนี่ย อย่าดิ้น เอาแล้ว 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 โอ้ ตัวงามคือเดียวครับพี่น้อง นี่ก็ได้ กินเหยื่อปลาหมึกครับพี่น้อง แต่ว่าเสื้อเหยื่อปลาหมึกนี่กินเลิกเท่าใดครับพี่น้อง พี่ละครับ ส่วนมากมันปลดแล้วมันจะตายครับ คันจะตัดสายเบ็ดกับพ่อกระเทินครับพี่น้อง คันรุ่นแหนโป่งขึ้นกันบ้าละตัดอยู่หรอก ฮะ เดี๋ยวปลดก่อนเด้อครับบาดนี้ หลังนี้ยังบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าหูคันเบ็ดก็ยังเป๊ะๆ แน่อยู่เด้ครับ ว่ามันหลุดแล้วอะ โอ้ย สงสัยหลุดแล้วล่ะพี่น้อง มีติง <coughs> หลุดใหม่ๆ เด้นี่ โอ้ หลุดแล้วพี่น้อง นี่ หูคันเบ็ดยังเป๊ะใหม่ๆ อยู่นี่ หลุดเสย ปลาน้อยบ่ กินมีเลิก เอา ถ้าลุ้นหลังหน้าเด้อครับพี่น้องบาดนี้ เบิ่งหลังนี้พี่น้อง นิ่งๆ ครับ แต่ว่าปลามันนอนอยู่เด้อข้างคันนี่ครับ กินเบ็ดเฮือมีกินเนาะนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง น้ำใสพอกระเทือนครับ แต่ว่ามันถืกเบ็ดหรือมีถืกครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ จะมัวๆ จักหน่อยเด้อ ฮะ บัดนี้ละถอนคัน เพราะว่าโหคันเบ็ดกะเป็นไม้ไผ่สีเป๊ะๆ มันอยู่ได้เบ็ดหรือมีอยู่เนาะ ถ้าลุ้นครับพี่น้อง โอ้ ติดเบ็ดอยู่พี่น้อง ปุ้น โอ้โห คนนะ โอ้ย เอาแล้ว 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 ฮึบ นี่ โอ้ ปลาค่อมีแต่รุ่นนี้ตัวนี้ ไซส์เดียวกันเลยมื้อนี้ พองามๆ นี่แหละครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยทุ่งนาครับ ก็มีมันอย่างน้อยก็ดอได้ครับ ไข่เติบครับ ปลางามเว้ยมื้อนี้ เดี๋ยวปลดเสื้อโหมงก่อนเด้อครับพี่น้อง ทีแรกนึกว่ามันนอนอยู่คือเฝ้าเบ็ดบ่ มันคือมีติงมีหนิง เบิ่งคันเบ็ด เพิ่นคือโหคันเบ็ดสิเป๊ะๆ ก็เลยแยงกล้องให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน เอา เดี๋ยวเราปลดเอาก่อนเด้อครับบาดนี้ หลังนี้สงสัยมีถืกดอกครับพี่น้อง โอ้ย พะถืกอยู่ล่ะ เลี้ยวเบิ่งสายคือเอ็ดซื่อๆ อยู่ซั่นดอก โอ้โห ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ โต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  โอ้ <laughs> ว่ามันมีถืกครับพี่น้อง คือนิ่งๆ ซั่นดอก เดี๋ยวเบิ่งสายคือมีติงมีหนิงไปเลย โอ้ ปลาค่องามแต่ว่า โตมีใหญ่แต่ว่าโตงามครับพี่น้อง เอาท่าอยู่ตัวนี่ เหยื่อปลาหมึกครั้งแรกครับของปีนี้ครับนี่ พ่อน้อยเพิ่งเอามาเสิร์ฟ ปลาหมึกเหลืออยู่สี่ห้าตัวท่อนิ้วมือนี่แหละครับ มันก็น่าว่ามีได้จัก 30-40 หลางอยู่บ่ซั่นน่ะ มาฟันๆ เบิ่งบ่ได้ 50 หลาง ก็ได้เสิร์ฟได้การอยู่ครับพี่น้อง ถืกอยู่ พาพี่น้องชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ท่งไฮ่ท่งนาครับ บรรยากาศเย็นสบายครับ ตามท้องไฮ่ท้องนา ข้าวเขียวงามดีครับพี่น้อง อันนี้ก็นาน้องกี้ครับ โอ้ กี้ ข้าวงามเด้อปีนี้ อยู่เชียงใหม่มาเฮือยังเนาะกี้เอ้ย เอา เดี๋ยวลุ้นเบ็ดต่อเด้อครับ ยามเบ็ดต่อครับพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งสองหลางลอดหนองสองห้องนี่ครับ ถืกบ่เนาะ เสือไว้หนองลองเบิ่ง แต่ว่าตัวนี้อยู่สายห้องตัวนี้ เงียบ ย่านมีคืออยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นห้อยอันวัดหญ้าอยู่เด้ โอ้ มีถืกว่ะ ถ้าไปรุ่นหลังนี่ครับ โอ้ โอ้ ลูกปลาค่อครับพี่น้อง แตะสอดๆ หน่อยจะท้อ ปลาเลี้ยงลูก มันแพร่พันธุ์ แพร่พันธุ์อยู่แถวนี้น่ะ แพร่มันพื้น กูจะแล้วได้ครับเบ็ดก็ได้ เหลืออยู่ 3-4 หลังครับ 2-3 หลัง อยู่จุดที่แรกมันเยอะมีร้อนเลยปล่อยที่ไม้ลงมันก็น่าสนุกค้ำๆหามันกิน เสือไว้หนองสองห้องเป็นเอาเลยเนาะหลังนี่ ค้ำแล้วได้ครับอันนี้ค่อยค้ำลงละ โอ้มีคือดอกครับพี่น้องมิดอิมซิมอยู่นี่ มีถือ แสดงว่าปลาข้อปลาดุกมันออกไปเฮือนาแล้วครับพี่น้องเหลือแต่พวกปลาขาวอยู่เด้อน้อง เป็นแล้วเลยเนาะพี่น้องหลังนี้โอ้มืดแล้วได้ครับบัดนี้คือมืดไวเถอะ มีถือครับ เหลืออีกหลังนึงครับ เสือไว้ก็คือเดี๋ยวนี้ละ หลังนี้ก็สงสัยมีถือครับนิ่งๆ เบิดแล้วได้ครับบาทนี้มีถือครับ เอาบาทนี้พอน้อยกู้แล้วก็ละกลับเฮาบ้านเด้อครับค่ำแล้วครับพี่น้องพุ่นนะ จะมืดแล้วเด้
พ่อน้อยมาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องครับ
ขี้ดินบ่ เอาเหงือได้ล้างอยู่ดอก กลับมาฮอดบ้านแล้วได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเราเทปลาให้เบิ่งครับ
มาลุ้นปลานำพ่อน้อยเลยครับ
เอ้ยเหยื่อปลาหมึกน้อย 4-5 ตัวมันนี่คุ้มค่าขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่น
ปลาด
แต่ปลาตัวงาม
ปืด
นี่ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
ปลาคอล้วนๆเลยตัวนี้ครับ
แม่นรู้แต่ว่าคันเสื้อเหยื่อปลาหมึกมันนะปลามันจะตายไวเพราะมันกินเลิก
อ๋อ
ตัวนี้ จักเปลือขาบมันลักษณะคือปลาข้อมาคาบ
ครับ ปาด
ปลาน้อยกินปลาใหญ่เอาปลาใหญ่กินปลาน้อยว่าผิด
จักตัวละ
<laughs> ได้จักตัวละเลย โอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว
8 ตัวคนตัวนี้
คักๆอีหลีครับ
ขนาดปลาหมึกน้อยเดียวเลยครับพี่น้องปลาหมึกน้อย
<laughs>
4-5 ตัวโอ้ถือว่าหมานครับคุ้ม พุ่นมีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมเอาไปเสิร์ฟปลาหมึกครับมื้อนี้โอ้หมานครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับพี่น้องครับผมนี่ครับเบิ่งปลา
ไปวันนี้เอ็นเราเลิกกินลูกเฮาต้มส้มบ่ <laughs> คือตะคักเด้อ
ต้มส้มบ่ครับพ่อได้ครับผม